อ่ะโอเคไป มูนักตายปุ๊บ damage ขึ้นครับต่อยดัดหมัดแรกไปครับ ติด cap นะครับติด cap แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมที่สะดวกปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วแบงค์แนะนำเลยครับกับ Pay2Win Top Up เพียงแค่เข้า Facebook แล้วก็ search Pay2Win Top Up นะครับ message หาแอดมินแอดมินก็จะเติมเงินแล้วก็ดูแลคุณทุกระดับประทับใจสะดวกปลอดภัยรวดเร็วแน่นอนแบงค์ก็เติม Pay2Win Top Up สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel SayRays นะครับหลายๆคนเนี่ยมาถามใน live stream มากเรื่องของการลง Time Space นะครับวันนี้แบงค์จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ shura ที่ลง Time Space แล้วกันว่าเราใช้อะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับสายที่แบงค์เอาลงไปเนี่ยก็จะเป็น Triple Attack แล้วก็ Ashura Strike นะครับซึ่งจริงๆแล้วปกติเราเล่นอาชูเป็นหลักใช่ปะแต่ทีเนี้ยพอเราได้ลองแล้วมันมี gap ช่วงประมาณ10วินาทีซึ่งเราไม่สามารถต่อยได้นะครับเราก็จะใช้เป็น Triple ในการรีด damage ไปแทนนะครับโดยของสวมใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเอามาเพื่อได้ buff Increase AGI นะครับแล้วก็จะได้เรื่องของ ASPD นะครับส่วนปากนี่จริงๆถ้าใครยังไม่มีก็แนะนำว่าควรจะมีซะนะเพราะว่ามันให้ AGI 2นะครับแล้วก็บวก PATK แบบตรงๆด้วยอันนี้คือถือว่าดีมากนะครับตัวนี้ก็ให้ damage กับขนาดกลางนะครับแล้วก็สนับเราใช้เป็นสนับอาชูนะครับโดยที่การ์ดที่ใส่ก็จะเป็น Skeleton Walker กับ Stoop นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นขนาดกลางแล้วก็เป็น Demon นะครับเราไปดูก่อนว่าตัวบาโฟเนี่ยเขาเป็นธาตุอะไรยังไงนะวันนี้เป็น Demon นะครับธาตุลมนะครับขนาดปานกลางเราก็จะใส่เหมืองแล้วก็ใส่สตูปนะครับแล้วก็กินดินนะครับซึ่งก็จะสามารถรีด damage ได้แรงที่สุดนะครับโดยที่สัตว์เลี้ยงที่เราจะเอาเข้าไปนะจริงๆผมนั่งคิดอยู่สักพักนะว่าผมจะใช้สัตว์อะไรดีแต่ท้ายที่สุดนะครับที่ผมแบบ weight แล้วว่าโอเคที่สุดเนี่ยผมก็จะเป็นวาคิลี่นะครับแล้วก็ปลาหมึกนะครับแล้วก็เป็นมูนักนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจริงๆถ้าใส่ได้ผมเลือกได้ผมก็อาจจะใส่บาโฟจูเนียนะครับแต่ว่ามันไม่มีนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นโซฮีนะครับแต่ตอนนี้เราสามารถรีด ASPD 500 โดยที่ไม่ต้องใช้โซฮีได้แล้วนะครับตัวนี้ผมก็เลย ยังแอบติดๆนิดนึงนะครับแต่ว่าก็จะใส่กวางเข้าไปก่อนแล้วกันเพราะไม่รู้ว่าจะใส่ตัวอะไรไม่ได้ทำของบาโฟจูเนียไว้ครับ นะครับถูกไหมเรามีครบยังมูนักนะครับแล้วก็กวางนะครับแล้วก็ปลาหมึกนะครับแล้วก็โซฮีจริงๆมีอีก2ตัวเลือกที่ผมอยากจะใช้นะครับก็คือ บาโฟจูเนียแล้วก็ตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆมันต้องรอขั้น5นะครับเพราะว่า skill น้องเนี่ยจะจ่าย buff ให้เรานะครับทุกๆอยู่3วินาทีนะครับจะได้ ASPD 20 PATK MATK 20 Crit Damage 20 Crit Rate 20 โดยที่มันจะสุ่มนะครับโดยที่ cooldown อยู่ที่8วินาทีถ้าเราใส่ของ cooldown จริงๆแล้วมันอาจจะลดเหลือประมาณ4วินะครับทุกๆ4วิคุณอาจจะได้ buff เหล่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังน้อยอยู่นะทุกคนเพราะว่ามัน 30% เองนะแต่ว่าพอขั้น5เนี่ยมันจะได้60% ดังนั้นเราจะค่อยไปใช้มันในตอนขั้น5นะครับดังนั้นถ้าใครไม่มีตัวไหนก็เอาตัวอื่นเข้าไปแทนได้นะครับอย่างเช่นแบบบาโฟจูเนียอะไรพวกนี้ก็เอาไปแทนได้นะครับตัวที่มันรีด damage ได้ส่วนคำถามว่ามูนักเนี่ยเราใส่เข้าไปทำไมนะครับมูนักเนี่ย มันจะ ลดนะครับ เวลาเขาจะตายเนี่ยเขาจะให้ P damage กับ M damage 25% มีผลต่อเนื่อง10วินาทีซึ่ง ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะงัดตัวอะไรเข้าไปละนะครับแล้วก่อนเข้าเนี่ยเราก็ต้องมี buff พ่อค้านะครับแล้วก็ถ้าใครใส่หน้ากาก Inkideji นะครับคุณอย่าลืมมารีด damage กับหุ่นฟางก่อนเพื่อเอา ASPD ที่มันสูงที่สุดนะครับตอนนี้ก็เหลืออีก3นาทีก่อนเริ่มนะครับเดี๋ยวเราจะรอดูกันว่า damage จะเป็นยังไงนะครับ skill เนี่ยเราตั้งงี้นะทุกคนลืมบอกนะครับอาชูเรากดมือนะครับ เรากดมือเองนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าใครแบบถนัดสุดๆก็อย่างที่ปิ้วปิ้วบอกมานะครับ พี่แท็บบอกมานะครับเราก็เอาแค่เซนแล้วก็ fully ออกก็ได้นะครับแต่ผมก็ตั้งอย่างนี้เพราะว่ากลัวนะครับ <laughs> กลัวไม่ทันกลัวลกเหมือนกัน <laughs> ยังไม่ชินมือเท่าไหร่นะครับ อ่ะเราตั้ง combo ดีๆก่อนเข้านะครับอีก2นาที ไปเจอกันอ๋ออาหารนะทุกคนอาหารเนี่ยแบงก์ก็จะเลือกกินเป็นตัว ASPD 10% นะครับแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ AGI นะครับส่วนถ้าใครที่สามารถรีด ASPD ได้โดยที่คุณไม่ต้องกินเหล่านี้นะคุณก็ไปกินอาหารอย่างอื่นที่มันบวก stat ไปนะครับอย่างตอนนี้ผมอัพAGI 99 Strength 60 นะครับอ๋อมาดูเฟืองกันหน่อยนะครับวันนี้ได้เฟืองใหม่ขออวดหน่อยนะครับเรายังใส่เป็น Mana Length กับ Lightning Rush นะครับเพราะว่าเวลาที่เราติดคีย์เนี่ยมันก็ยังได้ damage ของตัวคูณเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ After Shock กับ Ashura Fat Ashura Fat นี่สำคัญนะไม่งั้นเราต่อยแล้วเราจะติดไล่นะครับส่วนอันนี้แบงค์เลือกใส่เป็น The Way นะครับ The Way เนี่ยมันบอกว่า normal attack การันตีปล่อย Laking Typical Blow นะครับหรือว่า Triple นั่นแหละทุกๆ 4.5 วิซึ่งก็เป็นตัวช่วยในการรีด damage ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันว่าทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้วเทียบกับ damage ของตัวคุณเองเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมนะครับ ไป1นาที49วิ ครบแล้วนะผมไม่น่าจะขาดอะไรนะครับการ์ดใส่เป็นขนาดกลาง ตัวนี้ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ Deviling 1ใบยังหาใบที่2ไม่ได้เพราะว่ายังกดไม่ได้ <laughs> กินอาหารครับก่อนเข้าเดี๋ยวลืม ASPD เท่าไหร่500แล้วนะครับจริงๆมันอาจจะลดอะไรได้อีกนะครับแต่ว่าผมยังไม่มีเวลาไปลดนะครับค่อยว่ากันแล้วกัน อ่ะตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจัดขบวนกันก่อนนะครับโดยที่ตอนแรกเนี่ยผมใส่เจ้าตัวเองนะตัวเองยืนอยู่ข้างหน้านะแต่วันนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับผมจะใส่ หมึกไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็เอาตัวเองมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เอามูหนักอยู่ไหนวะ มูหนักอยู่นี่นะครับมูหนักจะต้องตายตัวแรกนะครับแล้วก็ ตัวสุดท้ายนะจริงๆเราจะใส่เป็นโซฮีนะครับแต่ว่าเราไม่มีทางเลือกครับทุกคนเราต้องใส่ ดูเนลไปนะครับแล้วก็ตัวนี้จริงๆผมอาจจะไว้ตรงนี้ก็ได้เพราะว่า ผมอาจจะต้องเป็นคนรับ damage เนี่ยไม่งั้นจะตายเอาไปครับลองแบบนี้ดูว่า damage เท่าไหร่ รอมูหนักตายนะแล้วเราค่อยต่อยหมัดแรกนะครับ อ่ะโอเคไป หมึกหนักตายปุ๊บ damage ขึ้นครับต่อยดัดหมัดแรกไปครับ ติด cap นะครับติด cap อย่าไปซีเรียสนะครับ เฮ้ยอย่าตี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 เรียบร้อยหมึกกูตายโถ่เอ้ยพี่ชาย damage หายเป็นข้อเลย ตายปะวะ มึงยังไม่ตายปะมึงยังอยู่ปะมึงยังอยู่มึงยังอยู่ รีดเข้าไปไอ้หนุ่ม อย่าดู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 แต่หมึกมันโดน damage อยู่นะ ดังนั้นเราอาจจะต้อง move นะครับแต่ว่าผมอยากเอาหมึกไว้ตรงนี้เพราะว่า หมึกมันช่วยให้เราแบบได้พื้นฟรีนะครับโอเค damage รอบแรกนะครับตัวละครเราอยู่ที่ 67,953,656 นะครับแล้วก็วาคิลี่ทุกคน ผมมีอะไรจะบอกนะครับจริงๆเรารีดได้อีกนิดนึงนะครับแต่ว่าเราลืมกดนะครับธาตุดินกับวานะ เราต้องเปลี่ยนนิดนึงนะครับเอาวาออกมาครับกดธาตุดินซึ่งอันนี้ไม่รู้มีผลหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวเราลองเช็คกันอีกทีนึง รอบแรกถือว่า โอเคครับถือว่าโอเค รอบสองครับใส่แนวนี้ผมว่าโอเคละหมึกมันไม่ตายนะถ้าหมึกตายว่าอีกเรื่องนึงแต่นี่หมึกไม่ตายก็พอรับได้ครับ รีดไปก่อน ตายปุ๊บต่อย ยังติด cap อยู่นะครับเห็น damage ปะ damage ติด cap เห็นปะ damage ติด cap นะครับตอนนี้ ที่เราเคยพูดว่ามันต่อยไม่ตาย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าผมมีกอผมน่าจะรีด damage ได้เยอะกว่านี้นะ อ่ะ65 ล้านนะครับรอบ2แล้วก็วาได้ 7% นะครับ 500,000 มันแรกต้องมานาเต็มนะนอนๆ โอเค damage น่าจะถั่วๆประมาณนี้ครับ ใส่มูนัก แต่จริงๆถ้าทำบาโฟจูเนียมาแทนกวางได้มันจะดีกว่านี้ครับ จริงๆเลยอันนี้พูดจริงๆเลย มูนักตายต่อย เหยียบพื้นฟ้าไว้ไอ้หนุ่ม8 ถั่วๆเฉลี่ยมันจะต่อยประมาณสัก4 3 4 หมัดนะครับ โอ้ยเมื่อกี้ผมน่ารอพื้นฟ้าหมึกก่อน โอเค63 damage ได้ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนเปรียบเทียบกับตัวเองแล้วสายที่ตัวเองเล่นอยู่มันแรงกว่าก็เล่นต่อไปนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่ามันเบากว่าก็เจอกันได้ใน Channel Series นะครับมีไลฟ์สดทุกวันมาถามของได้ว่า ผมขาดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็มาแนะนำกันได้ครับพูดคุยกันได้ไม่มีปัญหา ยินดีตอบรับทุกคนอยู่แล้วครับ รอบท้ายแล้วเหรอ โอเครอบท้ายครับไป เมื่อกี้มาทาเต็มปะวะ ซุบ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 ตายปุ๊บต่อย 1.4 ไม่ได้เหยียบพื้นหมึกซะด้วย ไม่รู้ว่าจริงๆอยากเห็น damage แบบตอนต่อยไปแล้วอะ แต่ว่า เราจะใช้อาชูตอนที่มีพื้นหมึกหมึกผมอะจริงๆแล้วมัน cooldown เร็วมากเลยนะจริงๆมันต้อง10วิออกฟ้าทีนึงใช่ป่ะแต่ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ6วินะครับ เนี่ยกวางมันไม่ค่อยทำอะไรได้นะ เดี๋ยวต้องไปปั้นบาโฟ รอพื้นหมึกกัน พื้นมาต่อย สวย ต่อยติดพื้นฟ้าโอ้โห damage หายไป59อ่ะ damage หายไปประมาณ6ล้านรอบที่ดีที่สุดของเราเราทำไปได้65นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตีบวกแล้วก็ option ต่างๆในตัวด้วยนะครับอย่างเช่นว่าผมเนี่ยเป็น Fighting Spirit ทั้งตัวถ้าใครเป็น Legendary Bow เป็น Sharp อะไรพวกนี้มันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับดังนั้นคุณก็ต้อง weight ดีๆนะว่า option ในตัวเป็นอะไรแล้วก็ทำของมาแบบไหนนะครับอันนี้ก็เป็นสายที่ผมใช้สำหรับลง Time Space แล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ยังไม่รู้ว่ากูจะต้องทำอะไรลงไป Time Space ดีวะกูจะรีด damage ยังไงดีวะ อย่าหลงทางนะครับหรือว่าถ้าหลงทางไปแล้วก็ไปให้สุดนะครับอย่าท้อแท้กับสิ่งที่คุณเชื่อมั่นนะครับ shura มันเป็นอะไรที่ใหม่นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้แล้วก็ค่อนข้างเรียกว่าลูกเมียน้อยแล้วกันนะครับโดน cap โดนเฮียอะไรเต็มไปหมดเลยฟาร์มก็ลำบากเหมือนเข้ามาแบบเข้ามาเร็วเกินไปอ่ะ <laughs> เหมือนเข้ามาเร็วเกินไปอ่ะนะเอาเป็นว่าประมาณนี้สำหรับ Time Space ของบาโฟแล้วก็วิธีการตีของ shura ในแบบฉบับของ SayRays นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแบงค์ด้วยนะครับใครเติมเงินก็อย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up นะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ